อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้นะเรามาลองเล่นนักเตะคลาส 23 UCL กันอีกแล้วนะครับนะคราวนี้เป็นคิวของฟูลบอริเซน Dortmund นะก็จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับมีตัวสำรองให้เราเลือกเล่นมากมายนะไม่ว่าจะเป็นไบรโนกิตเทนตัวนี้เนี่ยขออนุญาตไม่ลงเนาะเพราะว่าเคยเล่นไปแล้วตอน mix เนาะส่วนเซบาสเตียนฮันแลเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะได้ขึ้นบวก 8 กันหลังจากที่เล่นเสร็จนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของมาโก้รอยนะตัวนี้ก็เล่นไปแล้วอาจจะไม่ได้เอาลงแล้วก็ตัวเนี้ย เอ็นเมชาหรือว่านัมฉะของผมเนี่ย เดี๋ยวจะได้ลงนะครับตัวนี้ได้ลงแน่นอนแล้วก็เดอะเพื่อชีวิตซาบิเซอร์ตัวนี้ก็ได้ลงแน่นอนแล้วก็ไลเออร์ซันตัวนี้ได้ลงแล้วก็ซูเล่ตัวนี้ก็ได้ลงนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงของเราดีกว่านะก็สำหรับผู้รักษาประตูเป็นโกเบลเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆในคลาส 23 PL บวก 8 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีนี้อยากจะทำได้ดีเหมือนปีตัวลด FP หรือเปล่านะครับนะก็ FP เปิดมา 22 เลย stat เนี่ยพลังแฝงก็มีครบครันน่าเล่นมากๆถ้าเก่งตาม stat เนาะ แล้วก็คู่เซนเตอร์นะครับเลือกมาเป็นเปิดมาเป็นชลอตเตอร์เบกกับทางด้านของ แมตต์ฮุมเมลนะก็ใส่ first touch มาด้วยนะงงมากใส่มาทำไมเดี๋ยวอาจจะไปแก้เนาะแต่ว่าที่สำคัญเลยคือมีได้ทูเคิลทั้ง2คนเลยนะครับนะแต่ว่า ไอ้ฮุมเมลเนี่ยผมแปลกใจคือพลังแฝงมึงเยอะไปเปล่ามีไซก้อยด้วยงงว่าจะใส่มาทำไมนะแต่ว่าก็เดี๋ยวอาจจะได้ใช้นะแล้วก็ทางด้านของ แบ็กซ้ายแบ็กขวานะเบนเซไบนี่กับมาทิวส์วูฟพลังแฝงอะไรไม่มีนะแต่ว่ารูปร่างเนี่ยค่อนข้างดีดีทั้งคู่เลยนะครับก็เดี๋ยวมารอดูว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับ2คนนี้ก็เป็นปีกคิดว่าจะเหมือนจะเน้นเกมรับแต่ว่ามาทิวส์วูฟเท่าที่ผมเคยเล่นในปี LL บวก8เนี่ยมันเอาไปเล่นปีกได้ด้วยเนาะเปิดบอลดีอะไรพวกนี้เนาะแต่ว่าเน้นวิ่งทางตรงซะส่วนใหญ่เดี๋ยววันนี้เป็นบทบาทแบ็กเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง นะครับส่วนคู่เซนเตอร์ก็จะเป็นออสคารกับทางด้านของเอมเลชานนะก็เอมเลชานก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเล่นไปใช่ไหมใน 23 PL เดี๋ยวอันนี้มาดูว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ stat ดีขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เอาออสคารมาปรับสมดุลให้นะแล้วก็2คนนี้เนี่ยคือทีมนี้เนี่ยมีงูกันเยอะมากนะมีงูเยอะจริงๆนะสำหรับฟูลบอริเซน Dortmund ก็2คนนี้ก็จะแบบเหมือนคนละสไตล์เลยคนนึงก็แบบคล่องคนนึงก็อาจจะแบบแน่นอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ ปีกซ้ายปีกขวาเปิดหัวมาเป็นคาริมอเดยามี่นะกับทางด้านของดอนเยลมาเล่นก็ดอนเยลมาเล่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าแม่งเวอร์มากคือก่อนหน้านี้นะ stat มันแค่นี้เว้ย แต่มันแค่นี้เลยเพื่อนๆแต่ว่าพอได้ boost มาปุ๊บหลังจากชนะมา stat พุ่งอย่างเดือดนะครับนะกลายเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียวก็เดี๋ยวผมอาจจะเอาลงนะถ้ากองหน้าไอ้ฟุกคลุกเนี่ยผมเล่นมันไม่ไหว อีกนะครับเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วเล่นเนี่ยก็ไม่ชอบมันเลยวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับ ไอ้ฟุกคลุกกับดอนเยมาเล่นอเดยมี่นี่ก็โอเคนะเสียดายว่าไม่มี Finesse Shot ถ้ามี Finesse Shot เนี่ยจะตึงกว่านี้กลายเป็น Shooting Chip Shot แทนนะครับแล้วก็กองหน้ากับทางด้านของกลางรุกของเราก็ฮูเดนบานก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ 24 TY มีความบางแปลกๆก็เดี๋ยวมาดูปีนี้ว่าจะบางเหมือนกันไหมหรือว่าจะไม่บางนะครับส่วนคุกฟุกนี่ก็เท่าที่ผมเล่นเนี่ยเป็นตัวที่จบสกอร์นอกกรอบไม่มีปัญหามีปัญหาแค่จบในกรอบดังนั้นเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าบางทีนักเตะเปลี่ยนวันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้นะ แล้วก็สำหรับ ทีมนี้นะ Full Borussia Dortmund ได้ฟีเจอร์ด้วยนะครับนะก็คือในเรื่องของค่าคล่องตัวอ่านเกมยืนตำแหน่งแล้วก็สมดุลนะครับแล้วก็ทางด้านของ Boost Team Color เนี่ยก็ได้เลี้ยงบอลกับคุมบอลดังนั้นเนี่ยทำให้นักเตะของ Dortmund เนี่ยเลี้ยงบอลเก่งมากๆนะครับนะส่วนแผนการเล่นก็เล่นเป็นประมาณนี้เลยนะก็เดี๋ยวจะปรับเป็นหน้าคู่ด้วยเดี๋ยวดูก่อนจังหวะว่านักเตะเนี่ยมันตอบสนองกับแผนไหนก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะก่อนจะรับชมไฮไลท์คลิปนี้นะส่วนใครที่อยากดูมาเกม Full Match เล่นเต็มๆก็มาดูที่ Steam ได้นะครับ Steam ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรับชมไฮไลท์การทำประตูกันเลยดีกว่าครับผม
Musicality.
มาดิคลุกคลุก เอมเล็กชาน <laughs> สวยงาม แต่ว่ามันคือมันเข้าใจได้เว้ยเพราะว่ามันเป็น ID แบบ ID ถือว่าไม่ใช่ ID เก่ากึกอย่างของผมอะ อย่างของผมอะมันมีทุกอย่างเท่าที่มันมีได้แล้ว แต่ ID นี้นะมันคือ ID ใหม่อะ โอ้โหปั่นเฮี้ยมากเดยามี่ แต่ได้ฟาวอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลย แกไม่รอดแน่แบ็ค เฮ้ยเกินมั้น่ะ แกไม่รอดแน่กูบอกเลยฟรีคิกระยะนี้ แพ็คเสียตังค์อ่ะ กูไปดูหลายเจ้าแล้วถึงผมจะไม่ได้แบบเติมก็เถอะ
ต่อก็ยังทัน เป็นจังหวะที่
เฮ้ยขยับรออะไรขนาดนั้นนะ
สามประตู
ฮะ
พาบอลบุกขึ้นหน้า
อันนี้เขาเรียกว่าเฝ้าเสาของจริง
ได้ แล้ว
นะ ผู้เฝ้าเสา แล้วก็เติมเกมลุกพอๆกันนะ
ทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้ลูก
เฮ้ย
ช่วยการประตูโต้ต่อ
ยิงเข้าได้ไงวะหรือว่าเกต้ามันอ่อน แต่ไอ้เหี้ยโหมดโกลาโซ่ครับนี่แม่งหงุดหงิดชิบหายเลยนะแม่งยิงประตูยากจัด
ทีมชาติซีเล่แย่งลูกกลับมาได้ครับ จะมีโอกาสยิงจุดนี้ของสนามแล้ว ได้ครอสแล้ว
โดนไปดิเฮ้ย
ยิงบอลไปที่มุมยาก
เยอรมันคอส
พยายามยกขึ้นมาแต่ไม่ถึง อันต ลายดูว่าใครจะได้ครองบอลก่อน เป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตู
ลองยังลองแล้วครับทำรีวิวไปแล้วนะไปดูได้ เพิ่งลงไปไม่กี่วันเอง
โยนบอล มาเล่น ลงได้เยี่ยมเลยครับ
มงคมจัด
สวยเลย คาบงกุล เปิดบอลการเลี้ยงยิงได้เฉียบขาด
โอเคนึกว่าไม่เข้า
ประตูที่ยอดเยี่ยม
ลุ้นๆอยู่ นะครับเพื่อน โอ้โหบัน
โลกตรงกลางนะครับ
ลูกนี้มันต้องอย่างน้อยๆต้องเซฟเอาใหม่นะบัน คนเราแก้ตัวได้
พาบอลบุกขึ้นหน้า เป็นลูกยิงที่
เออ แก้ตัวได้
รอยส์
<laughs> อันนี้คือ ไป โอ้เขาให้ มันมีโค้ดปั่นมาเนี่ย
ผ่านตัวจบไปแล้ว โอ้โหลูกนี้
บูม
ยัง
อุ้ยนึกว่าไม่เข้า คนมีตังหรือคนชอบอาจจะแบบโอเคนะแต่สำหรับผมมองว่ามันเปลืองชิบหาย มันไม่ได้ถ้าพูดตรงๆคือใช้งานอ่ะมัน
พาบอลบุกขึ้นหน้า
ไม่ฟังก์ชันอ่ะมัน เอาโดนไปก่อน
เป็นลูกยิงที่คมกริบเป็นประตูได้
โอ้ไอ้เหี้ย step over ทีเดียวได้เลยเหรอดอนเยียมาเล่น
แทบจะไม่เสียบอลครับในเกมนี้ ลักษณะเป็นเกมที่ แฟนๆอยากเห็นการผ่านบอล
แป้งสวย ที่หลักมีอยู่2อันแค่นี้จริงๆนักเตะแทบจะทุกคนที่เก่งๆอ่ะมันต้องการแค่นี้แหละ
มาเล่น
ที่แบบเป็นตัว top ๆอะครับ
ได้โอกาสแล้วเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โดนไปนะ ลองสูตรนี้ดู
โอกาสมาถึงแล้วเก็บไว้อีกแล้ว ไม่ได้แล้วครับพวกเขาเสมอกันเวลากำลังจะหมดแล้วครับพวกเขาเสมอกัน
โคตรดราม่า ไป อ๋อกูก็ว่าทำไมเฮียมัลดินี่มันตึงจังมัลดินี่บวก8นี่เอง
สถานการณ์นี้ครับ พาบอลบุกขึ้นหน้า ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี
ไอ้คุณฟุก เอาฮุมเมลจะยิงเหรอได้ดิ
ได้เฉียบขาดเป็นประตูได้
<laughs>
เป็นลูกยิงที่ตรงตัว
แตก
ยิงประตูที่ยอดเยี่ยม
มันมีไอคอนแล้วก็นอตเจียและอีกอันหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอะไร แต่ว่าคาร์ดแม่งน้อยจัด
มาโคลอยโอ้โหพวกเขาทำประตูได้ครั้ง
สบายสบาย แล้วเชื่อผมว่าเกมเสียตังค์อ่ะ
ฮุมเมล
มันไม่ได้แพงแล้วช่วงนี้มัน 300เองมั้ง
มาเล่น
โอเมลสัตว์ไก่แม่ง
ยิงได้เฉียบขาดผู้รักษาประตูกระโดดเซฟอย่างยอดเยี่ยม ชัยชนะ
อุ้ยจุดโทษดิ
ความ ได้
เบคแฮมเข้าบอลอย่างนี้ได้ยังไงล่ะจ๊ะ งูเลียนบานอย่าพลาดนะมึง
โอ้โห
เฮ้ย
ลูกนี้
ไอ้บัน
เซฟเลยครับ ลูกนี้ตรงตัว
อ๋อตรง ตรงตรงตัวตัวเลย ไอ้บ้านไป
เป็นลูกยิงทำประตูได้นี่คือการตีเสมอ
จะรอดปะล่ะ ยังจะรอดอีกปะล่ะ
โอกาสได้สกอร์จากพื้นที่ตรงนั้น
อ้าวมีคนรีบมีคนรีบ
ลูกนี้ได้
มีคนรีบ
เสมอกันอยู่ในสกอร์ที่เท่ากัน ระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
โอ้
คือการแจกใบ พวกเขาได้เปรียบแล้ว
เล่นเร็วเว้ย มันคล้ายๆเดิมมันไม่ได้ดีกว่าเดิมแล้วก็บางอย่างมันก็แย่กว่าเดิมด้วย
จะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว เขายิงเข้ามุมได้
แบง
ฮุมเมล
ไอมาเล่นเนี่ยคือแม่ง การ์ดลงปีกได้ไงวะมันจ่ายบอลห่วยมากนะ
ยิงได้อย่างเข้าขาเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้ลูกนี้ได้ยิง
มันคล่อง
ประตูได้
กับเร็ว แล้วก็ยิงในกรอบคมครับ
ฮุมเมล
ลัน
ลูกนี้ได้เปิด
ถึงปะ โอ้
อันตรายน้อย
เออ อ่ะโอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ Full 23 UCL Full Borussia Dortmund นะ ก็ต้องบอกว่าแม่งเหนื่อยชิบหายนะครับมันไม่มี ถ้าพูดตรงๆคือมันไม่มีใครที่แบกทีมได้ นะครับอันนี้คือข้อเสียของทีมนี้เนาะ ก็มาเริ่มที่คู่กองหน้าก่อนแล้วกันนะสุดท้ายแล้วก็มาเป็นคู่นี้นะคาริมอาเดยามี่กับทางด้านของ ดอนเยลมาเล่นดอนเยลมาเล่นเนี่ยก็ คือถ้ามันเก่งกว่านี้นะ อาจจะแบบแบกทีมได้มากกว่านี้หน่อยคือข้อเสียของมันเลยคือมันจ่ายบอลแย่มากนะครับจ่ายบอลเล่นร่วมกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยคือจนผมงงว่าไอ้นี่มันเป็นปีกเหรอ ความสามารถในการจ่ายบอลมันแย่มากนะ ส่งจากแนวลึกอะไรอย่างเงี้ยคือเอามาเล่นหน้าส่งบอลจากแนวลึกคือห่วยแตกมากๆนะครับนะจ่ายสั้นๆก็แย่แต่ว่าข้อดีเลยคือมันคล่องนะมีความคล่องตัวสูงจบสกอร์ในกรอบได้เฉียบคมแล้วก็ ยิงไกลไม่ได้นะแล้วก็ความเร็วเนี่ยมันเร็วแค่เร็วต้นเฉยๆนะจังหวะวิ่งลากยาวๆไม่ค่อยตึงส่วนคาริมอเดยามี่ผมว่าจบสกอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเทียบกับดอนเยลมาเล่นดอนเยลมาเล่นดีกว่าแล้วก็จ่ายบอลห่วยเหมือนกันนะ <laughs> จ่ายบอลห่วยเหมือนกันทั้งคู่นะครับก็เลยดูเล่นยากแต่ว่าถ้าให้ใครดีกว่าผมให้ดอนเยลมาเล่นดีกว่าเนาะอเดยามี่ผมว่าไปใช้สปอตไลท์ดีกว่า สปอตไลท์8อะไรเงี้ยหรือว่า UC 22U บวก8น่าจะตึงกว่าต่อมามาโก้ร้อยกับฮูเลนบานฮูเลนบาน เอาตรงไม่ต่างกับ24 TY เลยบางเหมือนกันแต่ว่ายิงไกลค่อนข้างตึงนะถ้ามีพื้นที่มีช่องเนาะแต่ว่ามันบางครับมันเบียดดื้ออะไรไม่ค่อยได้ครับ นะตัวนี้นี่ก็จริงๆดูดีนะ185 80ปกติ แต่ว่าเล่นจริงอะบางผมว่ามาโก้ร้อยยังดูแบบดูดีกว่าในเรื่องของการปะทะเนาะแต่ว่า2คนนี้พอมายืนด้านริมเส้นความเร็วมันไม่ได้แบบแย่ขนาดนั้นแต่ว่าวิ่งลากยาวๆไม่ได้เน้นใช้ความคล่องตัวเป็นประโยชน์ดีกว่าเพราะว่า2คนนี้มันจ่ายบอลดีนะครับจากด้านกว้างอะไรพวกนี้แล้วก็ยิงไว้ใจได้กันอยู่แล้วเนาะ2คนนี้ชำนาญยิงนอกกรอบในกรอบก็โอเคนะแต่ว่าถ้าเกิดให้ใครดีกว่าผมว่าบานจะยิงดีกว่าส่วนมาโก้ร้อยมันจะเล่นง่ายเนาะก็มาโก้ร้อยนี่ก็เหมือนเดิมเหมือนที่รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วก็บรันในตำแหน่งกลางรุกก็ผมว่าหลอกๆนะไม่รู้ว่ามันมี technical dribble แต่ว่าผมว่ามันเลี้ยงบอลสู้มาโก้ร้อยไม่ได้นะค่าคล่องตัวค่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีกว่ามาโก้ร้อยนะแต่เล่นจริงผมว่ามันคล่องตัวน้อยกว่า นะอืดจัดเลยจังหวะพลิกซ้ายพลิกขวาแบบ เขาเรียกอะไรจังหวะพลิกแล้วไปพลิกแล้วไปอะไรเงี้ยช้านะครับคู่กลางเดี๋ยวเอาเมลออกก่อน คู่กลางที่ผมชอบที่สุดแล้วกันนะผมจะชอบคู่นี้เดอะเพื่อชีวิตซาบิเซอร์กับ ไอเอ็มชาเนาะกับซาบิเซอร์ก็2คนนี้ผมว่าดีสุดคืออาจจะเป็นที่แผนด้วยเพราะว่าแผนผมเนี่ยมันค่อนข้างมี space เยอะมากนะ กองกลางอ่ะมักจะได้พาบอลขึ้นไปในแนวรุกบ่อย ในแผนนี้นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยตอบโจทย์กับ2คนนี้ที่หลักๆแล้วเกมรับเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าติดอืดคือช้าด้วยแล้วก็ความคล่องตัวต่ำด้วยอาจจะเป็นเพราะว่ารูปร่างมันหนาทั้งคู่แล้วก็ stat เนี่ยมันค่อนข้างน้อยถ้าอาจจะใช้กันจริงๆก็อาจจะต้องลุ้นยาวๆจนถึงบวก8เลยให้ความคล่องตัวความเร็ว มันลื่นกว่านี้เนาะไม่งั้นคือไล่บอลหัวหมุนเลยครับแล้วก็ intercept บอลอะไรไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ก็เลยจะมาชอบคู่นี้นะครับซาบิเซอร์กับ ตัวนี้ไอตัวนี้เนี่ยสูง190ก็จริงแต่อย่างที่ผมบอกนะมัน feel กุลิตเลยแต่แค่ว่าคุณภาพมัน drop กว่าเนาะในทั้งเรื่องยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจ่ายบอลโอเคพาบอลก็เหมือนกุลิตเลยเนาะแค่กุลิตแบบยังไม่โตส่วนซาบิเซอร์เนี่ยคือมันได้ลูกบู๊นะครับลูกบู๊ลูกบุญมันดีแต่ว่าถ้าจะพูดถึงเกมรับที่โดดเด่นมันไม่ได้เด่นขนาดนั้นแต่ผมซื้อในเรื่องของการพาบอลมากกว่าเกมรับเดี๋ยวผมคุมเองอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่า2คนนี้ AI มันดีก็จริงแต่ว่ามันช้าเกินไปนะผมก็เลยมาชอบ2คนนี้มากกว่านะตัวนี้ก็ยิงได้จ่ายได้แต่อาจจะไม่ได้เร็วมากถ้าในอนาคต เป็นบวก8ได้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าพลังแฝงไม่มีมันไม่ได้มีปัญหาต่อซาบิเซอร์เลยนะครับแทบไม่รู้สึกก็เล่นได้ปกติก็ไลเยซันกับเบนเซไบนี่คือสุดท้ายแล้วผมชอบไลเยซันในตำแหน่งแบ็กซ้ายมากกว่าผมรู้สึกเบนเซไบนี่มัน ไม่ค่อยจะฉลาดเท่าไหร่ว่าเรื่องของ AI เกมรับอะแล้วก็ความเร็วเนี่ยถามว่ามันมีไหมมันก็มีแต่ว่ามันไม่ได้แบบเร็วระเบิดระเบ้ออะแล้วก็ AI มัน drop ด้วยอีกทั้งตัวมันใหญ่ด้วยทำให้ความเร็วระดับเนี้ยเล่นจริงเนี่ยมันก็จะพอๆกับไลเยซันเลยนะครับ หลักๆแล้วคือ AI เกมรับมันไม่ค่อยตึง เนาะแต่ตัวเนี้ยผมว่า AI เกมรับตึงกว่าทั้งที่ไอเนี้ยไม่มีพลังแฝงได้ Tentacle เลย นะเล่นแบบดาดเดือดเงี้ยแต่ว่าไอเนี้ยมันดูแบบแปลกๆเอามาเล่นเซนเตอร์ก็ได้เรื่องของแค่ความเร็วกับความคล่องตัวทำให้เวลาเจอนักเตะคล่องๆอ่ะมันไม่ค่อยหลง มันหลงยากกว่าไอตัวก่อนหน้านี้ที่เล่นเนาะก็เลยชอบ เอาสุดท้ายก็เลยเอามายืนเซนเตอร์ นะครับแล้วก็แบ็คขวามาทิอุสวูฟตัวนี้โอเคนะ ในสเกลบวก6ผมว่าใช้ได้เลยแต่ว่าถ้าจะเล่นจริงก็ ต้องลุ้นบวก8หรือไม่ก็ไปใช้ LL ดีกว่านะครับ แล้วก็ คู่เซนเตอร์ที่เปิดหัวหน้าคลิปก่อนหน้านี้ก็ ลงกระป๋องไปแล้วก็สำหรับแมททูเมลคือเอามายืนกลางก็ในการมี long pass อะไรพวกนี้ไม่ได้ช่วยเลยแล้วก็ไดเอ็นทูเทคก็อย่างเลยนะครับคือถ้าเกิดให้พูดตรงๆอ่ะ24 TY ดีกว่าแบบคนละเรื่องเลยนะเรื่อง AI อ่ะคนละเรื่องเลยนะส่วนชลอตเตอร์เบกเนี่ยผมว่าไปใช้ปีอื่นดีกว่าให้ความเร็วมันถึงนะครับคือ stat มันยังไม่ถึง AI เนี่ยมันดีแล้วแต่ว่ามันจะมีเข้าบอลว่าวนะเข้าบอลคือแบบมันเข้าบอลว่าวเพราะว่ามันช้าเนาะแล้วก็จ็อกกิ้งสู้ไม่ได้คือเจอแบบอองลีเมสซี่ R9 หรือว่าตัวหาเหวอะไรก็ตามที่มันคล่องๆอ่ะ คือพลิกตัวตามเนี่ยเหนื่อยมากนะครับนะแต่ว่าโดยรวมแล้วผมให้มันดีกว่าฮุมเมลในร่างนี้เนาะแต่ว่าถ้าจะใช้จริงๆอ่ะก็คือรอเป็นร่างบวก8ไปเลยหรือไม่ก็ไปใช้ปีอื่นบวก8ดีกว่าเนาะไม่ต้องมาเสียเวลารอ นิคลาสซูเล่ตัวนี้นี่โคตรเก่งคือไอ้เหี้ยฮุมเมลเนี่ย stat แม่งเยอะกว่าด้วยซ้ำนะ เนี่ยอันเนี้ยซูเล่เนี่ยมาอยู่ full team stat เท่าฮุมเมลอยู่นอก full team แต่เล่นจริงคือซูเล่โคตรดีจังหวะเบียดไหล่ต่อไหล่หรือว่าจังหวะ intercept จังหวะดักบอลดีกว่าเห็นๆนะครับคือผมบอกเลยว่าถ้าเล่นเนี่ยคือน่าจะเป็นเซตประมาณนี้นะน่าจะดีที่สุด คือไอเนี่ย เบเซเบนี่มันเร็วก็จริงแต่ AI เกมรับแม่ง นะครับจังหวะ mark เวลาเปิดมงเนี่ยคือโดนฝั่งมันบ่อยมากเพราะว่ามันหลุดตัวประกบตัวมั่วเก่งมากๆนะตัวนี้ประกบตัวไม่ตึงเลยนะครับนะก็ส่วนโกเบลไม่คุม FP 22ว่ะจังหวะง่ายๆจังหวะแบบมุมแคบๆอ่ะคือ มันไม่เหมือนตัว23 PL ตรงที่ว่าแอนิเมชันการเซฟตัว 23 PL มันถูกต้องแต่ว่าตัวเนี้ยคือบางทีอ่ะลูกจ่อๆมันแทนที่มันจะกางแขนรับมันก็ทิ้งตัวเซฟอย่างเงี้ยคือมันคิดว่าเขาจะยิงต่ำมันเดาว่าเขาจะยิงต่ำแต่ว่าจริงๆเขายิงสูงเงี้ยมันแบบบ่อยมากนะไอตัวเนี้ย เซฟท่าแปลกๆแต่ว่าโดยรวมอ่ะมันไม่ได้รั่วจ๋าไม่ได้รั่วแบบเละเทะแต่แค่ว่า FP 22กับความแบบเนี้ยผมว่าไปใช้ตัว 23 PL ดีกว่าเนาะ 23U ตัวนี้ยังไม่ให้ผ่านนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคใครมี FP อยากเล่น ก็ไม่ได้กลวกจนเกินไปส่วนไอ้หมอนี่ ยังไงยังไงก็เข็นไม่ขึ้นจริงๆว่ะ น่าจะไม่มีประตูเลยมั้งนะสำหรับวันนี้เพราะว่ามัน ต้องบอกก่อนว่าตัวบิวเกมให้มันไม่ได้ตึงขนาดนั้นแล้วก็ด้วยความที่ตัวมันเองพึ่งชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะเกินไปกับความรูปร่างหนาของมันก็ไม่ได้เบียดตึงขนาดนั้นจังหวะบางบอลอะไรพวกนี้ก็ทำไม่ค่อยได้แต่ว่าจบสกอร์ก็ ดูคมนะ <laughs> แต่ไม่มีโอกาสเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเลยคือยืนตำแหน่งไม่ดีผมรู้แล้วว่าทำไมมันถึงแบบไม่ได้เรื่องเพราะว่ามันยืนตำแหน่งไม่ดีครับปกติเนี่ยคือต่อให้เพื่อนร่วมทีมมันจะ set up ห่วยแค่ไหนอะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบเราเลี้ยงเข้ามาในกรอบเขตโทษแบบนี้แทนที่มันจะอยู่ในพื้นที่ว่างๆแบบนี้มันก็ไปอยู่ไหนของมันก็ไม่รู้ นะผมก็เลยว่า เป็นตัวที่ไม่น่าใช้ถ้าจะใช้ไปใช้23ซีซั่นดีกว่านะ weak foot เหลือ4ก็จริงแต่ว่าไม่ได้โง่หนักขนาดนี้นะครับนะ โดยภาพรวมทีมนี้นี่ก็ ดีกว่าไอตัว Dortmund ที่ใช้แข่งเนาะ ตัว Dortmund ผมให้เท่าไหร่ผมให้5ใช่ไหม อันนี้ผมก็ให้สัก6แล้วกันให้สัก6แต่ว่าก็ไม่ได้ดีไม่ได้น่าเล่นเลยนะถ้าจะทำจริงเนี่ยเป็นทีม1ทีมที่ผมไม่แนะนำแล้วกันนะสำหรับ23 UCL แต่ว่าถ้าทำเป็น mix หลายๆคลาสเอาตัวเก่งๆมารวมกันนะผมว่าดีนะเพราะว่ากองหลังไม่แย่เลยชาร์ลอตเตอร์เบกกับซูเล่เนี่ยโอเคแล้วก็จริงๆแมตต์ฮุมเมลในปีอื่นก็เก่งนะครับมัทธิววูฟอย่างนี้ก็ดีแล้วไอ้2คนนี้ก็เหมือนกันหรือจะไปใช้2คนนี้ในปี FA Spotlight อะไรพวกนี้ก็ดีกว่ายูเลนบาร์นี่ก็เปลี่ยนเป็นคนอื่นได้ส่วนกองหน้ามันก็มีเลวานเนาะแล้วก็มีฮาแลนด์หรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ได้หรือตัวนี้ก็ได้ที่ไม่ใช่คลาสนี้เนาะแต่ว่าคลาสนี้เนี่ยผมว่าอาจจะยังทำมาไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับนะแล้วก็ปิดท้ายนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาตีเซบาสเตียนฮันแล นะครับในสเกลของบวก8นะถ้าหลุดเข้ารอบไปได้ผ่านแอตมาดริดไปได้แล้วเจ้าตัวได้ลง stat boost เนี่ยก็คิดว่าน่าสนใจมากๆนะครับนะสำหรับเซบาสเตียนฮันแล ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอชนอีกสักทีนึง แล้วก็ บวก8งามๆดูไว้เพื่อนๆดูไว้ อย่างนี้
Bye bye.
帰ってきた。